เฮียว่ายังไงบ้างกับเพลงนี้เพราะมันละมุนมาก
แต่แต่เขาชอบจริงๆครับเฮียแบบทักมาขอไฟล์เพลงก่อนเพลงจะปล่อยครับเพราะว่าอยากเอาไปฟังผมก็บอกว่าอันนี้ไม่ master นะเฮียจะเอาไหมเฮียก็บอกอ่ะไม่เป็นไรงั้นรอตอน master แล้วกันผมก็อ๋อเฮียทักมาขอแสดงว่าเฮียต้องชอบเพลงนี้นะ
นานเนี่ยมัน relate กับเขาแหละมัน relate <laughs> ไม่เขาเขาเขาชอบจริงว่าถึงขั้นเขาแบบ X ใน X อย่างเงี้ยเขาก็โอ้โหอะไรขนาดนั้นน่ะ
เขา spoil ครับเขาอวยเขาไม่ได้อะไรหรอกเขาเอารูปไปลงแคปหน้าผมตอนถือนาฬิกาบอกสวยจนที่ได้เป็นแบบนี้นี่เองตอนแรกก็
เออเออ โอ้
ไม่ตอนแรกก็นึกว่าเขาชมเราก็ไปเม้นถามว่าปิวปิวมาว่าหมายถึงหนูใช่ไหม
ย อ้าว อ่า
แล้วก็บอกอ่าชมนาฬิกา จ้ะ
แหม มันต้องสวยขนาดไหนวะ อันนี้คือบัญญัติศัพท์ไปเลยสวยจนนิรันดร์อ่ะเออปวดมาก
ก็คิดได้นะเฮียเนี่ย
เออเนาะ
คิดเท่าคิดอะไรแปลกๆมาหาสรรหาคำมาชมผม
มันต้องเป็นความรู้สึก